มื้อนี้ว่าสิพามาเมืองว่าวนะครับ เมื่อกี้ได้เอาว่าวไปล้างทำความสะอาดนะครับลมสิบ่มีแล้วนะครับ ก็คือต้องทำความสะอาดล้างให้มันเบ็ดเสร็จนะครับ แล้วก็เอามาพึ่งพึ่งลมแบบนี้นะครับเดี๋ยวสิพาไปเมืองว่าวนะครับ ว่ามีตัวใดเนี่ยจังไดจังไดนะครับผมไปเมืองกันเลยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับผมอ่าบรรยากาศตอนนี้ก็ช่วง ประมาณสามโมงนะครับผมสามโมงนะครับ อ่าสิพามาเมืองว่าวนะครับ ก็คือเมื่อกี้นะครับได้ทำการล้างนะครับแล้วก็ เอามาเพิ่งล่มไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เสียวไปเก็บไว้นะครับเพราะว่าล่มหมดแล้วนะครับต่อไปนี้ก็สิบ่มีลมให้เล่นแล้วนะครับก็สิมีเป็นลมเบาๆนะครับแล้วก็ บรรยากาศก็สิร้อนนะครับเปลี่ยนฤดูไปเป็นเป็นไปเป็นฤดูร้อนนะครับผม หรือว่าฤดูซัมเมอร์นะครับก็สิประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้เป็นว่าวจุฬานะครับคงรู้กันดีนะครับเคยแลนดูนะครับแลนบ่อยนะครับ อ่าสองร้อยสามสิบเซนนะครับ อ่าส่วนสูงก็ตอนนี้ลืมแล้วนะครับจำบ่ได้นะครับสนูว่าวนี่เปลี่ยนแล้วเป็นอีกเปลี่ยนบ่อยนะครับใช่ล่ะที่ใช่ล่ะ อันนี้อันนี้อันนี้นะครับอ่าอันนี้ อ่าส่วนตัวที่สองนะครับเป็นว่าวจุฬาขนาดหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับตัวนี้ก็ขึ้นบ่อยคือกันส่วนหลายสิขันย่ามขึ้นนะครับ บ่ค่อยมุมขึ้นดอกนะครับมีมือนึงนะครับที่มุมขึ้นนะครับตัวนี้นี่บ่ค่อยแลนนะครับแต่ว่า สีข้างขึ้นตลอดนะครับ อ่าแล้วส่วน ยังล่ะว่าวยังล่ะลืมแล้ว สองห้องนะครับหรือว่าวาวแม่ลูกนะครับแม่แล้วก็ลูกนะครับผมอ่าอันนี้เป็นสไตล์พี่เบนนะครับเฮ็ดแบบนี้เลย บ่คือหมู่เด้ร้อยเอ็ดนี่ มันสิมีอยู่บางหมู่บ้านนะครับที่เฮ็ดทรงนี้นะครับเฮ็ดทรงนี้มันสิบ่คือหมู่นะครับปีกปีกก็สิแบบม่นๆแบบนี้ล่ะสไตล์ผมนะครับ แล้วโตหนึ่งมาไม่นะครับกับว่าในแลนจากเถื่อนะครับเฮ็ดโค้งไว้ตะเฮงนะครับส่วนสิติดได้นะครับก็ ติดแล้วประมาณ อาทิตย์ก่อนนะครับติดเรียบร้อยแต่ว่าได้ได้แค่นี้นะครับขี้คร้านก่อนนะครับก็เลยแล้วเลยนะครับ แล้วก็กาวเมิดน้ำก็ซื้อมาแล้วนะครับแต่ยังบ่ทันได้ติดอยู่นะครับเดี๋ยวว่างเมื่อใดเดี๋ยวสิมาติดแล้วก็เอาไปลอง เทสนะครับว่าว่ามันสิขึ้นบ่นะครับ อ่าก็คือสามตัวนี้นะครับจุฬาสองตัวแล้วก็อันนี้ปีกแข็งเมิดนะครับเป็นสายดันทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าเหมาะกับลมแห้งๆนะครับตัวนี้ก็ ลมอ่อนกับแลน บ่เคยแลนลมอ่อนอย่างเถื่อมีแต่แลนลมแห้งนะครับ ตัวนี้นี่เป็นปีกอ่อนนะครับมีตัวเดียวว่าวปีกอ่อนนะครับ อ่า ว่าวปีอ่อนนะครับ เคยเห็นของปีก่อนที่เป็นว่าวกระสอบปูนนะครับที่กระสอบปูนตอนนั้นสองเมตรนะครับ สิน้อยก็นี่น้อยนึงนะครับ อันนี้มัน อันนี้มัน ที่จริงเนี่ยมันบ่ฮอดสองเมตรดอกประมาณเมตรเก้าสิบนะครับแต่ว่าก็เอาสองเมตรไปเลยนะครับสัดส่วนก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ อ่า ขานี่ก็ยังบ่รู้ว่าเสียวสีใดเสียวตัดสีน้ำเงินน้ำเงินเหลืองคือเป็นอะไร <laughs> ข้างเทิงน้ำเงินบ่ครับข้างเทิงน้ำเงิน ข้างล่างสีเหลืองสลับแดงว่าเฮ้ยจังไดยังบ่ทันจักนะครับผาลมก็ยังมีอยู่แต่บ่ทันได้ติดนะครับ อ่าตัวนี้เป็นปีกอ่อนนะครับผมสนุกยังบ่ทันเฮ็ดแต่ว่าสิเอาของตัวนี้ไปใส่นะครับสิได้บ่บุแต่ว่าน่าจะได้แต่ว่ามันสิหนักอยู่เด้ นะครับ เอาของหนึ่งร้อยห้าสิบไปใส่ก็ได้นะครับ อ่า ของหนึ่งร้อยห้าสิบเส้นไปใส่ก็ได้เพราะว่ามันเป็นวาวปีกอ่อนนะครับสายเบานะครับสายร่อนนะครับวาวแลนวาวแบบล่มเบาๆนะครับเอาไปแลนนะครับ อ่าก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแล้วเมื่อใดพละจังสิเอามาลงอีกเทียนึงนะครับผม อ่า เตรียมตัวนะครับเพราะว่าสิเก็บว่าวนะครับแต่ว่าเฮาก็สิแลนว่าวคือเก่านะครับบ่แม่นว่าสิเงียบไปเลยบ่แม่นได้นะครับ ผมก็สิเอามาแลนคือเก่าเฮ็ดเฮ็ดคลิปว่าวนะครับหลายคนก็บอกอยู่ว่าคือบ่เฮ็ดว่าวให้มึงแน่นะครับ ว่าวอีดุมอีดุม <laughs> เข้าใจเด้ออีดุมนะครับหรือว่าวาวอีลุ่มนะครับหรือว่าวาวปักเป้านะครับมันก็เอิ้นบ่คือกันเนาะแต่ละ หม่องแต่ละบ่อนนะครับ อันนี้ว่าวจุฬาอยู่บ้านเอิ้นขาแกกเด้เนี่ยขาแกก <laughs> อันนี้ว่าวอีหางนะครับอ่า ว่าวว่าสิเฮ็ดว่าวอีดุมใหญ่จักมือก็อยู่นะครับกะไม้อิหยังก็มีแล้วนะครับกระสอบปูนก็หลายๆนะครับกระสอบปูนเอาไว้ใช้ล่ะหลายเติบอยู่ครับเก็บไว้ยังบ่ได้ใส่เลยนะครับ เพราะว่าทำการปูกระเบื้องอยู่ข้างในนะครับเฮือนพ่อเฒ่า ปูเรียบร้อยเก็บกระสอบปูนไว้ก็หลายเติบอยู่ครับประมาณจักยี่สิบ สามสิบสอบประมาณนี้นะครับอยู่สวนก็มีอีกนะครับ อันนี้ส่งส่งหยังนอลองลองคอมเมนต์มาบอกนะแต่ว่าผมคิดว่าเป็นส่งปีเตอร์แองบอกเฮ้ยจังไรอันนี้ยังบ่ได้ search หาข้อมูลนะครับไกลกับเสียงดีคือหยังเนี่ย นะครับน่าจะเป็นทรงปีเตอร์แองหรือว่าจังไดลองคอมเมนต์มาบอกแน่นะครับ อ่าปีกว่าวว่าวสองห้องกับตัวนี้มันก็สิเป็นคล้ายๆกันนะครับมันก็ม้วนลงเลยนะครับตัวนั้นคือกันนะครับก็สิประมาณนี้นะครับอ่าบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับผู้ใดมักนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับอ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ปิดคลิปปิดคลิป